สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีกุมค่ะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ดวงของชาวราศีกุมค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานและความรัก แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ พอเริ่มต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่นี้นะคะ ชาวราศีกุมค่ะ ดวงดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ส่งผลดีนะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวราศีกุมนะคะ ในการเริ่มต้นปี หกห้า นี้นะคะ ส่งผลไปในทางที่ดีก็ต้องดีต่อๆไปใช่ไหมคะ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ มีกำลังใจนะคะ ถ้าท่านใดช่วงนี้นะคะ ยังหางานทำไม่ได้ ยังมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องอะไรต่างๆมากมายก็อย่าลืมค่ะ พยายามนะคะ แก้ปัญหาทุกอย่างไปให้ได้ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อปัญหาเกิดขึ้นมาแล้ว เราต้องมีเกณฑ์การแก้ไขค่ะ ถ้าเราไม่แก้ไขที่ต้นเหตุของเขานะคะ ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่จบนะคะ อันดับแรกเราก็มาดูเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือตรงจุดนี้ค่ะที่ลัคนาราศีกุมนะคะ มีดาวพระพฤหัสดวงนี้ทับที่ลัคนานะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ จะหมายถึงเรื่องการเงินของชาวราศีกุม รวมไปถึงโชคลาภนะคะ ถือว่าดีไหมล่ะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสดวงนี้ทับที่ลัคนาก็หมายถึงว่าการเงินนะคะ มาถึงท่านแล้ว ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะโชคลาภการเงินมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนปีหกสี่ค่ะ ส่งผลยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนเมษายนปีหกห้า ดังนั้นค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านจะทำอะไรนะคะ การเงินของท่านนะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ท่านต้องขยัน ท่านต้องอดทน ท่านต้องกระตือรือร้น ไม่นั่งนิ่งดูดายนะคะ ตรงไหนได้เงินเอาค่ะ อะไรที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะ อาจจะไม่ตรงกับที่ท่านเคยทำมาก่อน มีอะไรมาเสนอในสิ่งที่แบบท่านไม่คุ้นเคย ลองรับพิจารณานะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ ที่ผ่านมาไม่ดี เราสามารถที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสิ่งนั้นนะคะ เอื้ออำนวยในเรื่องผลประโยชน์และการเงินให้เรานะคะ ซึ่งในเรื่องของการเงินและโชคลาภตรงจุดนี้นะคะจะมีนะคะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะนะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งเทวีโชค มาช่วยตรงจุดนี้ให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงนะคะ คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมชาวราศีกุมนะคะไปมี connection ด้วยค่ะ โคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธและก็อยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสก็คือของโชคลาภนั่นเองก็เอื้อในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านไม่ได้อยู่เดียวดายแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองเพศตรงกันข้ามของท่านรวมไปถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ เปิดรับท่านแล้วนะคะส่งเสริมท่านแล้วนะคะในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ค่ะพูดแล้วก็ต้องพูดให้หมดถูกไหมคะ ตรงจุดนี้ค่ะอาจจะหมายถึงนะคะว่าชาวราศีกุมนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบไม่รู้ตัวในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายค่ะเพราะดาวพระพุธดวงนี้นะคะมาจากภพปุตตะภพปุตตะก็หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โคจรไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์หมายถึงเพศตรงกันข้ามดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและได้จากเพศตรงกันข้ามนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติมีวิจารณญาณนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะที่ลาพูดไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกุมทุกท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าท่านมีเกณฑ์ตรงจุดนี้หรือเปล่านะคะ และในตรงจุดนี้นะคะจิราก็จะพยากรณ์ในเรื่องของการงานเลยนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะที่ได้ตำแหน่งเทวีโชคนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธของชาวราศีกุมก็หมายถึงนะคะปุตตะและก็มรณะดังนั้นค่ะคำว่าปุตตะนี้อาจจะหมายถึงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆสำหรับชีวิตของท่านนะคะอาทิเช่นนะคะปุตตะอาจหมายถึงอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาหรือท่านอาจจะมองเห็นลู่ทางใหม่ๆที่ท่านอาจจะไม่เคยทำมาก่อนหรือ อาชีพใหม่ๆงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาเสนอให้ท่านนั้นนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะหรือตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะการซื้อมาขายไปงานประชาสัมพันธ์งานติดต่องานนายหน้าตัวแทนต่างๆที่ทำเกี่ยวกับนะคะโรงพยาบาลทำเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ งานที่เกี่ยวกับของเก่าของมีตำหนิของเสียหายแล้วเอามาทำใหม่หรืออาจจะหมายถึงนะคะงานบางงานนะคะที่คนอื่นทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เสนอมาให้ท่านเอาไปทำต่ออะไรทำนองนี้นะคะท่าน พยายามนะคะฟังคำพยากรณ์ของจิราแล้วไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะท่านก็จะได้เป็นแนวทางโอ้จิราพยากรณ์ไปอ๋อมันเป็นทางนี้นี่ไงที่เขาพยากรณ์ท่านก็สามารถจับตรงนั้นได้ซึ่งงานตรงนี้นะคะท่านผู้ชมชาวราศีกุมอาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้อาจจะเป็นงานใหม่เข้ามาอย่างที่จีราเกริ่นตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะว่าการงานนะคะในบางครั้งท่านอาจจะไม่คุ้นเคยก็เป็นไปได้ค่ะเราก็สามารถทำตรงนี้แล้วเราสามารถปรับตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปก็เป็นไปได้นะคะซึ่งเราก็มาดูในเรื่องของภพการงานของชาวราศีกุมเลยนะคะช่วงนี้มีดาวพระอังคารค่ะโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าการงานของท่านนะคะมีความมั่นคงแล้วนะคะถ้าท่านใดยังไม่มีงานนะคะก็ให้รีบๆหางานในช่วงนี้นะคะท่านก็จะมีเกณฑ์จะได้งานเข้ามาหรือถ้าท่านใดที่ทำงานไปแล้วนะคะที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นงานที่ไม่มั่นคงอาจจะเป็นงาน ที่ไม่ถาวรตอนนี้นะคะการงานของท่านมั่นคงและถาวรแล้วนะคะดาวพระอังคารดวงนี้นะคะหมายถึงสังคมคนรอบข้างการติดต่อสื่อสารการไปมาหาสู่กันการเดินทางระยะสั้นๆดังนั้นค่ะ งานของท่านนะคะช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปอย่างที่จีราบอกนะคะซึ่งท่านอาจจะไม่ชอบนะคะงานตรงจุดนี้เพราะดาวพระอังคารไม่ใช่งานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปเลยอย่างที่จีราบอกทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าท่านยอมรับนะคะว่าสิ่งนั้นนะคะนำประโยชน์ให้ท่านหรือนำเงินมาให้ท่านถ้าท่านยอมเปลี่ยนแปลงหรือรับตรงจุดนั้นมาหรือโปรเจกต์นั้นมาหรืองานใหม่นั้นเข้ามาแล้วเอามาทำนะคะแล้วท่านก็จะพบว่าสิ่งนี้นะคะอาจจะเอื้ออำนวยในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้ท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะ จีราขอวกกลับไปที่การงานอีกนิดนึงนะคะก็คือตรงจุดนี้ค่ะที่จีราบอกว่าท่านอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เข้ามาอาจจะเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้า หรืออะไรเกี่ยวกับการตลาดนั้นนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในเดือนนี้ค่ะก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงผกผันนะคะเดินวิปริตนะคะการงานตรงนี้ในช่วงแรกๆที่ท่านทำนะคะอาจจะมีความไม่แน่นอนท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ถูกใจท่านหรือไม่ถูกจริตของท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ลองพิจารณาตรงจุดนี้นะคะแล้วก็เอาคำพยากรณ์ของจีรานะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและในตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะมีความต่อเนื่องกันค่ะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้มาจากภพคู่ครองหรือคนรักนะคะจีราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของความรักความผูกพันภายในครอบครัวเลยนะคะดังนั้นค่ะในเมื่อดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะโคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคถ้าท่านใดนะคะ คู่ครองมีการทำงานนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับราชการหรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวของเอ่อเขานะคะการงานของเขาช่วงนี้นะคะก็มีความมั่นคงเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับท่านเกื้อกูลท่านนะคะในเรื่องของผลประโยชน์เขาอาจจะช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะความรักความผูกพันถือว่า ดีมากๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพุธดวงนี้ก็มาจากเรือนมรณะอีกจุดหนึ่งถูกไหมคะดังนั้นค่ะชาวราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะพูดอะไรท่านจะทำอะไรนะคะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะก็จะเป็นการดีที่สุดค่ะ ตรงจุดนี้นะคะจิราอยากจะเพิ่มเติมให้กับชาวราศีกุมนะคะในเรื่องของดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะก็หมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถรวมไปถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านตลอดจนนะคะญาติผู้ใหญ่เกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านความมีชื่อเสียงการประสบความสำเร็จตลอดจนนะคะเกี่ยวกับการต่างประเทศ ช่วงระยะเวลานี้นะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน วินาศได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะแต่บังเอิญนะคะดาวดวงนี้ค่ะเขาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของบ้านเรื่องของรถ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงนะคะบางท่านอาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่ชื่อเสียงเครดิตของท่านก็เป็นไปได้นะคะที่จิราพูดให้เข้าใจในลักษณะความหมายกว้างๆนะคะเพราะว่าในภพสุภะนั้นมีความหมายมากมายเลยนะคะรวมไปถึงนักการความสำเร็จของท่านนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่ามีเกณฑ์นะคะจะไปได้ดีมากๆแต่บังเอิญค่ะดาวดวงนี้เขาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เพราะช่วงนี้ อย่างที่จิราบอกนะคะสิ่งที่ท่านหวังในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงสิ่งที่ท่านคิดว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่เครดิตต่างๆของท่านนั้นน่าจะไปในทางที่ดีถูกไหมคะแต่บังเอิญอย่างที่จีราบอกเขาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้นะคะบางครั้งท่านอาจจะไม่ได้ดังที่ท่านหวังหรือได้แล้วแต่มันได้ไม่เท่ากับที่ท่านเคยหวังนั่นเองนะคะในลักษณะเช่นนั้นค่ะหรืออาจจะได้ในสิ่งที่ท่านไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่าจะต้องคาดหวังอย่างหนึ่งแต่ไปได้อีกอย่างหนึ่งนึกออกไหมคะคือในลักษณะเช่นนี้นะคะในช่วงนี้จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามมกราคมปีหกห้านะคะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเจาะจงลงไปเลยนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ